การเป็นผู้นำเนี่ยพรสวรรค์เนี่ยมีอยู่ส่วนหนึ่ง แต่พรแสวงคือการที่เราต้องฝึกตัวเองและเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนเป็น leadership ที่ดีได้ พรสวรรค์เราอาจจะมีมาน้อยไม่เป็นไร แต่พรแสวงสำคัญกว่า หลายอย่างเลยที่พี่ต้องเรียนรู้ และพี่ต้องฝึกอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่บุคลิกภาพด้านหน้า ต้องมีของจริง ต้องมีการปฏิบัติจริง เข้าการเมืองตั้งแต่อายุ สามสิบ อายุ สามสิบเอ็ด ก็เป็นรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุด ถูกมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค มีคนประมาทว่าไม่มีทางที่จะทำสำเร็จ สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ วันนี้จะมาสอน The Art of Leadership คิดและทำอย่างผู้นำ เราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เราด้อยตรงไหน เราเด็ก เราเป็นผู้หญิง ความรู้น้อยต้องศึกษาจริงๆ เรียนรู้จริงๆ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย แล้วจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำจะทำอย่างไร อยากจะบอกว่า คาริสมาฝึกได้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้ใช้เวลานาน คาริสมาจะมีความสำคัญ มันคือบุคลิกภาพให้คนเชื่อถือได้ กล้าที่จะนำถ้าเราไม่กล้าที่จะนำ จะไม่มีใครกล้าเดินตามเรา เราทำงานกับคนเนี่ยยากที่สุดนะคือการบริหารคน การที่จะทำให้คนที่เห็นต่าง ทัศนคติต่าง ความเปราะบางกับความแข็งแกร่งต่างกัน ทำงานร่วมกันได้ คนมาจากหลากหลายมาอยู่ในองค์กรเราเนี่ย เราต้องเอาความแตกต่างหลากหลายเนี่ย เทิร์นให้มันกลายเป็นพลังในการทำงาน ซาต่อด้วยหวัดนก เป็นการบริหารที่เหมือนกับไต่อยู่บนเส้นด้ายเลย ไม่ทุกวิกฤตบริหารยาก แต่เราก็จะต้องมีหลักฝึกในเรื่องของการตัดสินใจ ถ้าเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจ คุณจะเป็นผู้นำไม่ได้ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ทุกวิกฤตหาโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากกว่าวิกฤตที่เราเจอได้ทุกครั้งนะคะ พี่อยากจะบอกว่าทุกคนนะคะ สามารถลุกขึ้นมาเป็นผู้นำได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะเป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง คุณก็ทำได้ ถ้าเราเริ่มนับหนึ่งเมื่อไหร่ เราไปถึงร้อยได้ แต่ถ้าคุณไม่เริ่มนับหนึ่งในวันนี้ คุณจะไปถึงร้อยไม่ได้ค่ะ หวังว่าเรื่องราวของดิฉันจะทำให้คุณไปได้ไกลกว่า